สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Penny Overseas นะคะ วันนี้เราจะติวข้อสอบสัญชาติอเมริกัน โดยหัวข้อคือบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์สหรัฐอเมริกา ซึ่งคำถามเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของคำถามที่อยู่ในการสอบ Civics Test 100 ข้อนะคะ ในคลิปนี้เราจะคุยถึงคำถามคำตอบ และเล่าประวัติคร่าวๆของบุคคลนั้นๆให้ฟังด้วยเพื่อที่จะได้เข้าใจแม่นยำมากขึ้นนะคะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะคำถามแรกนะคะ Who is the father of our country? ใครเป็นบิดาแห่งประเทศของเราหรือของประเทศอเมริกานั่นเองนะคะ คำถามที่ 2 คือ Who was the first president? ใครเป็นประธานาธิบดีคนแรกของสหรัฐอเมริกานะคะสองคำถามนี้นะคะเป็นคำถามที่แยกกันแต่ว่าคำตอบเนี่ยคือคนคนเดียวกันนั่นก็คือจอร์จวอชิงตันนั่นเองนะคะ เวลาที่ตอบจะตอบแค่วอชิงตันเฉยๆก็ได้หรือว่าตอบทั้งชื่อทั้งนามสกุลนะคะว่าจอร์จวอชิงตัน ประวัติของจอร์จวอชิงตันคร่าวๆนะคะ จอร์จวอชิงตันเป็นประธานาธิบดีคนแรกของสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นหนึ่งในบุคคลสำคัญที่มีบทบาทในการก่อตั้งประเทศ เขามีบทบาทสำคัญในการนำกองทัพของอเมริกาไปสู่ชัยชนะในสงครามประกาศอิสรภาพจากอังกฤษนะคะ และมีส่วนสำคัญในการเขียนรัฐธรรมนูญของสหรัฐอเมริกาด้วย การที่เขาเป็นผู้นำทั้งในทางการทหารและการเมืองทำให้เขาได้รับยกย่องว่าเป็นบิดาแห่งประเทศ หรือเรียกว่า Father of the Nation or Father of our country นั่นเองนะคะของสหรัฐอเมริกา คำถามถัดไปนะคะ Who wrote the Declaration of Independence? ใครเป็นคนเขียนคำประกาศอิสรภาพนะคะคำตอบคือ Thomas Jefferson Thomas Jefferson เป็นประธานาธิบดีคนที่ 3 ของสหรัฐอเมริกา และเป็นหนึ่งในผู้เขียนคำประกาศอิสรภาพ หรือว่าที่เรียกว่า Declaration of the Independence นั่นเองนะคะ เขามีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมสิทธิส่วนบุคคล และการขยายดินแดนของสหรัฐอเมริกา เช่น การซื้อรัฐลุยเซียนาในปี 1803 นะคะ ซึ่งมีการขยายอาณาเขตของประเทศอย่างมาก เจฟเฟอร์สันยังสนับสนุนแนวคิดเกี่ยวกับรัฐบาลที่มีขอบเขตจำกัด แล้วก็สิทธิของประชาชนด้วยนะคะ คำถามถัดไป What is one thing Benjamin Franklin is famous for? นะคะ ก็คือหนึ่งอย่างที่ทำให้เบนจามินแฟรงคลินเป็นที่รู้จักนะคะ หรือว่าทำให้เบนจามินแฟรงคลินมีชื่อเสียงนั่นเอง คือเราสามารถเลือกคำตอบจากคำตอบเหล่านี้ได้นะคะ โดยคำตอบแรกก็คือเป็น US diplomat US diplomat เป็นนักการทูตของสหรัฐอเมริกานะคะ Oldest member of the Constitutional Convention เป็นสมาชิกที่มีอายุมากที่สุดในสภาร่างรัฐธรรมนูญนะคะ First Postmaster General of the United States เป็นหัวหน้าที่ทำการไปรษณีย์ของสหรัฐอเมริกาคนแรกนะคะ Writer of Poor Richard's Almanac เป็นผู้เขียนหนังสือชื่อว่า Poor Richard's Almanac นะคะ Started the first free libraries เป็นผู้เริ่มต้นห้องสมุดฟรีแห่งแรกนะคะ เบนจามิน แฟรงคลินมีชื่อเสียงจากหลายด้าน ได้แก่ 1 คือเขาเป็นนักการทูตของสหรัฐอเมริกานะคะ เขามีบทบาทสำคัญในการเจรจาและได้รับการสนับสนุนจากฝรั่งเศสในช่วงสงครามประกาศอิสรภาพค่ะ 2 ก็คือเป็นสมาชิกที่มีอายุมากที่สุดในสภาร่างรัฐธรรมนูญ เขามีบทสำคัญในการลงนามและพัฒนารัฐธรรมนูญสหรัฐอเมริกา 3 หัวหน้าที่ทำการไปรษณีย์ของสหรัฐอเมริกาเป็นคนแรกนะคะ 4 คือเป็นผู้เขียนหนังสือ Poor Richard's Almanac เป็นผลงานที่มีคำคมและคำแนะนำเกี่ยวกับชีวิต 5 นะคะ เป็นผู้เริ่มต้นห้องสมุดฟรีที่แรก เขาสร้างห้องสมุดที่ให้บริการฟรีแก่ประชาชนเพื่อส่งเสริมการศึกษา ทุกสิ่งที่เขาทำเนี่ยมีอิทธิพลสำคัญในการพัฒนาประเทศอย่างมากค่ะ ถัดไป The Federalist Papers supported the passage of the U.S. Constitution. Name one of the writer. Federalist Papers นะคะ คือชุดบทความที่เขียนขึ้นเพื่อสนับสนุนการผ่านรัฐธรรมนูญของสหรัฐอเมริกา จงบอกชื่อนักเขียนมาหนึ่งชื่อนะคะ ก็คือเราเลือกตอบได้จากใน 4 คำตอบนี้ จะมี James Madison Alexander Hamilton John Jay แล้วก็ Publius นะคะ อันนี้ Publius เนี่ยเป็นนามปากกาของ John Jay เพราะฉะนั้นตอบแค่ John Jay ก็ได้นะคะ คิดว่าการที่ออกเสียง John Jay เนี่ยมันง่ายกว่าการที่จะไปบอกว่า Publius นะคะ <laughs> ความคิดเห็นส่วนตัว The Federalist Papers คือชุดบทความที่เขียนขึ้นเพื่อสนับสนุนการผ่านรัฐธรรมนูญของสหรัฐอเมริกา โดยมีการอธิบายถึงข้อดีและความสำคัญของการมีรัฐบาลกลางที่แข็งแกร่งนะคะ ผู้เขียนที่มีชื่อเสียงก็คือ Alexander Hamilton James Madison แล้วก็ John Jay นะคะ John Jay เนี่ยมีนามปากกาชื่อ Publius หากเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆที่เตรียมสอบคนอื่นด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ คำถามถัดไปนะคะ What was one important thing that Abraham Lincoln did? สิ่งสำคัญหนึ่งอย่างนะคะ ที่อับราฮัมลินคอล์นได้ทำไว้ คำตอบเนี่ยก็คือมี 3 อย่างเราสามารถเลือกตอบจากหนึ่งในนี้ได้นะคะ 1 คือการปลดปล่อยทาส Free the slave 2. รักษาสหภาพ Save the Union 3 คือการนำประเทศในช่วงสงครามกลางเมืองนะคะ Led the United States during the Civil War อับราฮัมลินคอล์นมีชื่อเสียงจากการทำสิ่งเหล่านี้นะคะ 1 คือการปลดปล่อยทาสในปี 1863 ลินคอล์นออกคำประกาศการปลดปล่อยทาสในรัฐที่ก่อการกบฏ ซึ่งเป็นการปลดปล่อยทาสที่อยู่ภายใต้การปกครองของสมาพันธรัฐ 2. การรักษาสหภาพ ลินคอล์นมุ่งมั่นที่จะรักษาสหภาพไม่ให้แตกแยกในช่วงสงครามกลางเมือง การกระทำอันนั้นของเขาทำให้ประเทศยังคงอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้นะคะ 3. การนำประเทศในช่วงสงครามกลางเมือง ลินคอล์นเป็นผู้นำสหรัฐอเมริกาในช่วงที่ประเทศถูกแบ่งแยกโดยสงครามกลางเมือง เขาต่อสู้เพื่อรักษาสหภาพและแก้ไขปัญหาความขัดแย้งในประเทศ คำถามถัดไปนะคะ What did Susan B. Anthony do? Susan B. Anthony ทำอะไรนะคะคำตอบก็คือ fought for women's rights ต่อสู้เพื่อสิทธิสตรี fought for the civil rights นะคะต่อสู้เพื่อสิทธิพลเมือง Susan B. Anthony นะคะทำสิ่งสำคัญหลายประการ แต่ว่าเราจะดึงมา 2 อย่างก็คือคำตอบจากคำถามของเมื่อกี้ข้อเมื่อกี้นะคะ ก็คือ 1 คือเขาต่อสู้เพื่อสิทธิของสตรี ซูซาน บี แอนโทนีเป็นนักเคลื่อนไหวที่ต่อสู้เพื่อสิทธิในการเลือกตั้งของผู้หญิงและสิทธิที่เท่าเทียมกันในด้านต่างๆนะคะ โดยเธอเป็นหนึ่งในผู้นำสำคัญในการขับเคลื่อนขบวนการสิทธิของผู้หญิงในสหรัฐอเมริกา 2 คือเขาต่อสู้เพื่อสิทธิพลเมืองนะคะ แอนโทนีมีบทบาทในการต่อสู้เพื่อสิทธิพลเมืองของคนผิวสี โดยเธอร่วมงานกับกลุ่มต่างๆ เพื่อสนับสนุนความเท่าเทียม และการยอมรับในสิทธิของทุกคนไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติใดสีผิวใดก็ตามนะคะ การทำงานของเขาเนี่ยทำให้สังคมเกิดการเปลี่ยนแปลง แล้วก็นำไปสู่ความก้าวหน้าทางสิทธิของผู้หญิง แล้วก็สิทธิพลเมืองค่ะ คำถามถัดไป Who was the president during World War I? ใครเป็นประธานาธิบดีในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 1 นะคะ คำตอบคือ Woodrow Wilson Woodrow Wilson นะคะ เป็นประธานาธิบดีที่ดำรงตำแหน่งอยู่ในช่วงที่เกิดสงครามโลกครั้งที่ 1 นะคะ Woodrow Wilson เขาดำรงตำแหน่งตั้งแต่ปี 1913 ถึงปี 1921 เป็นผู้นำในช่วงที่อเมริกาก้าวสู่สงครามโลกครั้งที่ 1 ในปี 1917 วิลสันเนี่ยสนับสนุนการเข้าร่วมสงครามเพื่อปกป้องประชาธิปไตยและเสรีภาพทั่วโลก เขายังเสนอแผน 14 จุดเพื่อสันติภาพหลังสงคราม ซึ่งรวมถึงการสร้างสันนิบาตชาติเพื่อป้องกันการเกิดสงครามในอนาคต แม้ว่าแผนนี้จะไม่ได้ยอมรับจากรัฐสภาสหรัฐนะคะ แต่การนำของเขาในช่วงสงครามยังคงเป็นหนึ่งในช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์อเมริกาคำถามถัดไป Who was the president during the Great Depression and World War II? ใครเป็นประธานาธิบดีในช่วงที่เกิดGreat Depression หรือว่าเป็นช่วงที่ภาวะเศรษฐกิจตกต่ำครั้งยิ่งใหญ่นะคะของอเมริกา แล้วก็ช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 นะคะคำตอบก็คือ Franklin Roosevelt คนนี้นะคะ Franklin Roosevelt ก็คือเขาเป็นประธานาธิบดีของสหรัฐในช่วงภาวะเศรษฐกิจตกต่ำครั้งยิ่งใหญ่ แล้วก็ช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 นะคะ เขาดำรงตำแหน่งตั้งแต่ปี 1933 จนถึงปี 1945 เป็นประธานาธิบดีคนเดียวที่ดำรงตำแหน่งถึง 4 สมัยด้วยกันนะคะ ในช่วง Great Depression หรือว่าช่วงภาวะเศรษฐกิจตกต่ำครั้งยิ่งใหญ่เนี่ย รูสเวลต์นำเสนอ New Deal ซึ่งเป็นชุดนโยบายที่มีจุดมุ่งหมายในการฟื้นฟูเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกา โดยการให้ความช่วยเหลือแก่ผู้ตกงาน การควบคุมธนาคาร และการสร้างโครงการสาธารณะต่างๆ เพื่อสร้างงาน ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 นะคะ รูสเวลต์นำอเมริกาเข้าสู่สงครามหลังจากการโจมตีของญี่ปุ่นที่เพิร์ลฮาร์เบอร์ในปี 1941 เขาเป็นผู้นำที่สำคัญในช่วงสงครามโดยการสนับสนุนพันธมิตร และการจัดการกับการผลิตและการเตรียมการทางทหารเพื่อชัยชนะนะคะ รูสเวลต์มีบทบาทสำคัญในการเปลี่ยนแปลงและฟื้นฟูประเทศในช่วงวิกฤตทั้งด้านเศรษฐกิจแล้วก็ด้านการทหาร คำถามถัดไป Before he was the president, Eisenhower was a general. What war was he in? ก่อนที่จะเป็นประธานาธิบดีนะคะ Eisenhower เป็นนายพลในกองทัพนะคะ สงครามไหนที่เขาเข้าร่วม คำตอบก็คือสงครามโลกครั้งที่ 2 นะคะ World War II Dwight Eisenhower นะคะ เป็นนายพลในกองทัพสหรัฐ และเป็นประธานาธิบดีคนที่ 34 ของสหรัฐอเมริกา เขามีชื่อเสียงจากการเป็นผู้บัญชาการสูงสุดของกองกำลังพันธมิตรในยุโรปช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 โดยมีบทบาทสำคัญในการวางแผนและนำการโจมตีวันดีเดย์หรือการบุกนอร์มังดีในปี 1944 นะคะ ซึ่งเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่นำไปสู่ชัยชนะของพันธมิตรในยุโรป นอกจากนี้เขายังวางแผนการรบสำคัญในยุโรปและแอฟริกาเหนือเพื่อปราบฝ่ายอักษะด้วย หลังสงครามโลกครั้งที่ 2 นะคะ ไอเซนฮาวเข้าสู่เส้นทางการเมือง และกลายเป็นประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาในช่วงปี 1953 ถึงปี 1961 ในฐานะประธานาธิบดี เขามุ่งเน้นการสร้างความมั่นคงในช่วงสงครามเย็น โดยต่อต้านการขยายอิทธิพลของคอมมิวนิสต์ และนำสหรัฐอเมริกาเข้าสู่บทบาทสำคัญในการจัดตั้งนาโตหรือองค์การสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือ รวมถึงการเข้าร่วมสงครามเกาหลี เพื่อปกป้องเกาหลีใต้จากการรุกรานของเกาหลีเหนือที่ได้รับการสนับสนุนจากคอมมิวนิสต์ในช่วงนั้นด้วยนะคะ ไอเซนฮาวยังมีบทสำคัญในการพัฒนาโครงการทางหลวงระหว่างรัฐ หรือที่เรียกว่า Interstate Highway System ซึ่งช่วยอำนวยความสะดวกในการเดินทางและการคมนาคมในสหรัฐ และส่งเสริมเศรษฐกิจในประเทศ เขาได้รับการยกย่องในฐานะผู้นำที่มีวิสัยทัศน์และสามารถบริหารประเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพทั้งทางด้านการทหารแล้วก็การเมืองด้วยค่ะ คำถามถัดไปเป็นคำถามสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะคะ เป็นบุคคลสุดท้ายที่เราจะพูดถึงในวันนี้ What did Martin Luther King Jr. do?
มาร์ติน ลูเทอร์ คิง จูเนียร์นะคะ เขาทำอะไร คำตอบก็คือมี 2 อย่างก็คือ fought for the civil rights ต่อสู้เพื่อสิทธิพลเมือง กับ work for equality for all Americans แล้วก็ทำงานทุกอย่างเนี่ยเพื่อความเท่าเทียมกันของประชาชนคนอเมริกันทุกคนนะคะ มาร์ติน ลูเทอร์ คิง จูเนียร์ทำสิ่งสำคัญ 2 ประการดังนี้ 1. ต่อสู้เพื่อสิทธิพลเมือง คิงเป็นผู้นำในขบวนการสิทธิพลเมืองของสหรัฐอเมริกาโดยต่อสู้เพื่อยุติการแบ่งแยกสีผิวและการเลือกปฏิบัติ เขาผลักดันให้มีการยอมรับสิทธิ์ของคนผิวสีในสังคมอเมริกันผ่านการใช้วิธีการที่สงบ เช่นการเดินขบวนหรือว่าการประท้วง 2. การทำงานเพื่อความเท่าเทียมกันสำหรับชาวอเมริกัน เขาเนี่ยทำงานอย่างหนักเพื่อที่จะได้มาซึ่งความเท่าเทียมกันของคนอเมริกันทุกคนนะคะ เขามุ่งมั่นที่จะสร้างสังคมที่เท่าเทียมกันสำหรับทุกคนไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติไหนหรือสีผิวไหนนะคะ เขาเน้นการสร้างความเข้าใจและความสามัคคีในสังคม และผลักดันให้กฎหมายเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลง เช่น พระราชบัญญัติสิทธิพลเมืองหรือ Civil Rights Act นะคะในปี 1964 และพระราชบัญญัติสิทธิในการออกเสียงหรือว่า Voting Rights Act ในปี 1965 ค่ะ การทำงานของ มาร์ติน ลูเทอร์ คิง จูเนียร์ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในประวัติศาสตร์ของสหรัฐ โดยทำให้สังคมอเมริกันมีความเท่าเทียม แล้วก็ยุติการเลือกปฏิบัตินะคะสำหรับวันนี้คลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะคะสำหรับใครที่สนใจจะโหลดไฟล์เพื่ออ่านเพิ่มเติม สามารถโหลดได้จากลิงก์ใต้คลิปนี้นะคะ หรือว่าอยากสนใจจะฟังประสบการณ์การสอบ การเตรียมตัวขั้นตอนการสมัครการสอบ สามารถฟังได้จากคลิปเก่าได้นะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้วยในด้านล่างของวิดีโอนี้นะคะ ยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอให้ทุกคนสอบผ่านฉลุยในรอบเดียวเลยนะคะ แล้วไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ